สวัสดีอีกรอบนึง รำคาญเสียงครูหน่อยอีกนิดนึงเนาะลูกเนาะ แต่ก่อนสิเคยได้ยินแต่เสียงแวะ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 แม่นบ่ แต่ตอนนี้จะได้ยินเสียงวะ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 แล้ว เห็นตัวจริงพร้อมเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้จะเห็นตัวจริงครูหน่อยเยอะ ค่อนข้างช่วงระหว่างโควิดเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ครูหน่อยจะสอนทางออนไลน์นำ ก็เลยต้องได้ยินเสียงครูหน่อย เห็นเสียงแล้วก็เห็นตัวจริงพร้อม เอ้า บัดนี้ถ้าเฮาเข้าใจสะบักแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ถ้าเข้าใจตรงสะบัก ตรงอื่นเขาเจ้าจะบอกจังได๋ ครูหน่อยบ่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับตรงอื่น บ่เอาตรงอื่นมาเปรียบเทียบกับตรงครูหน่อย เข้าใจความหมายเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ถ้าครูหน่อยจะให้นักเรียนจำ หลักของการจำ ถ้าจาก 3 ลงมาถึง 5 ถ้าจาก 3 ลงมาถึง 5 เนี่ย จะเป็นอาการของสะบักจม ส่วนใหญ่คนจะเป็นหลายที่สุดคือจะเป็นของข้างขวา จะเป็นข้างขวาหลายที่สุด แต่ถ้าเป็นข้างซ้ายต้องระมัดระวังนิดนึง ข้างซ้ายเนี่ยถึงขั้นตายได้ ถ้ามันเป็นลมดูดสะบักเข้าไปเนี่ย มันถึงขั้นตายได้ แต่ถ้าลมสะบักจมซื่อๆ บ่เป็นหยัง มันกดแล้วสะบักมันจะแล่นหนี มันจะเลยวิ่ง เขาจะต้องไล่ให้เป็น บัดนี้ถ้าจาก 3 ขึ้นมาถึง 1 จะเป็นอาการของไมเกรน หรืออาการปวดหัว ถ้า 3 ถึง 1 เขาจำเลยว่าถ้า 3 ถึง 1 เนี่ย จะเป็นอาการของการปวดหัว และลักษณะการนวดจะนวดแบบใด เข้าใจความหมายเนาะ บัดนี้ถ้าอยากฮู้จังใด ตามมาเรียนโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี เบอร์โทรบ่ค่ะ 0872213884 ค่าเรียนแค่ 4,500 เรียนตลอดชีวิตของตัวเฮา ถ้าบ่มีหม่องพักมาพักนำครูหน่อยได้เลย บ่ต้องซีเรียส บ่ต้องมาจ่ายค่ายูนิฟอร์ม ชุดงามๆ โอเคเนาะค่ะเนาะ แล้วมีอาหารให้กินพร้อม ถ้าจะกินนอกเหนือก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง บ่ต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ บ่ต้องมาจ่ายหยัง ค่าเอกสารจ่ายบ่ บ่ต้องจ่าย เห็นบ่ เอกสารที่ถูกต้องก็คือตัวของตัวเรา แล้วก็ได้ เอาบัดนี้ ตรงสะบักเข้าใจแล้วแม่นบ่ ตรง 1 กลาง 4 4 กลาง 1 ก็เข้าใจแล้ว บัดนี้เขียนตรงนี้ลงไป เอาเขียนไว้ไปที่ไหนลูก เอาปากกามาเขียน เขียนกระดูกไขสันหลังลง วาดกระดูกไขสันหลังจาก 4 อ่ะ จับตรงนี้นำบัดนี้ จับตรงนี้นำ เนี่ย จับตรงนี้พร้อม แล้วก็ไปวาดใส่ตรงนั้นพร้อม จากกระดูกไขสันหลังจาก 4 อ่ะ วาดลงไป
สี่บ่คะ
จากนี่คือกระดูกคอข้อที่ 7 นี่คือ 4 เอาเขียนว่า 4
กระดูกข้อที่ 7 เป็น 4 เนาะ
คือ 4 คือ 4 4 บัดนี้ 4 ตรงนี้
ข้อ 7
4 ตรงนี้ ฟัง 4 ตรงนี้ไปที่ไหน 4 ตรงนี้มันจะเป็น 4 ของบ่า 4 ของบ่านำ เป็น 4 ของบ่านำ เป็น 4 ของโค้งคอด้านนอกและด้านในด้วย งงบ่ เป็น 4 ของโค้งคอด้านนอกและด้านใน ตรงอื่นเขาเจ้าสิเว้าแบบใดครูหน่อยบ่ฮู้นำ โอเคเนาะ ของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีเนี่ย จะเป็นหลักการจำ และเป็น 4 ของหลังนำ ท่อนบน เป็นซีของหลังท่อนบน หลังเขาจะแบ่งเป็นสองท่อนแม่นบ่
อ่า บนล่างก็จะ
งงบ่ จะมีท่อนล่างกับท่อนบน
มีแบ่ง อ่า
โอเคเนาะโอเคบัดนี้
อ่า หนึ่ง
อ้าว ถ้ากดตรง C ของท่อนบน ถ้ากดตรง C ของท่อนบนเนี่ย C ของท่อนบนของหลัง มันจะบังคับเลือดและความร้อนขึ้นทั้งเทิง ถ้ากดเขียนไว้น้ำค่ะมันสิได้จำได้ ถ้ามันบ่ขึ้นทั้งเทิง ระวังลูกค้าจะปัญญาอ่อน หรือมีอาการ เออเออ เออเออเข้าใจคำว่าเออเออบ่ จะเป็นทรงลงสังลางซิงลิงถ้าเวลาเอาไปนวดแล้วถ้าเลือดมันบ่ขึ้นไปตามที่บอกนะคะมันบ่ออกจันทผู้สังและรู้ทางหรือออกทวารทั้งห้าหรือออกทวารทั้งเจ็ด หรือบ่ออกจอมขวัญ เนี่ยอาการของลูกค้าจะเกิดอาการแบบมึนๆงงๆ โอเคเพราะฉะนั้นกดตรง C เนี่ยต้องให้มันไปตามที่บอก แล้วค่ะนะถ้ามันไปทั้งแขนถือบ่ ถือบ่ค่ะ ถ้ามันออกทั้งแขนบริเวณ C ถือบ่
อืม
เนี่ยออกมาจังซี่ถือบ่
ออกมาถือค่ะ
ถ้ามันลงไปจังซี่ถือบ่
คือโค้งไอ้โค้งข้อกันทั้ง
ถ้ามันขึ้นจังซี่ก็ถือ
ท่อนบนกับ
ก็แสดงว่าวัตถุประสงค์ของตรงนี้มันจะไปได้ทั้งหมด
ท่อนบน
ไปได้ทั้งหมดงงบ่
อ่า
อ้าวบัดนี้มากดตรงกลางบัดนี้นะกดตรงกลางของท่อนบน กลางของท่อนบน
อัน นี้เจ็ด
กลางกลางบัดนี้กลาง
อันนี้สี่ตรงนี้แล้วกลางตรงนี้
แล้วกลางบัดนี้กลางลงมาห่างลงมาหนึ่งฝ่ามือ กลางบัดนี้กดกลางตรงนี้ต้องมาเข้าสะบักหน้า
นี่ค่ะ
เนี่ยเข้าสะบักหน้าเขียนไว้แบบนี้นะ
กลางตรงนี้
มาเข้าสะบักหน้าแต่ต้องห่างกระดูกไขสันหลังจากนิ้ว
หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้ว ถ้ากดกลางจะต้องให้รู้สึกห้อนอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ย มันจะทะลุออกข้างหน้า ถ้าพอออกข้างหน้าก็แสดงว่าเขากดบ่หยัง กดไม่ถูก บัดนี้กดตรงนึงบัดเนี่ยกดหนึ่งมันจะต้องเข้าใต้ราวนม